หน้าเจ็ด อืมติดตัวคูณด้วย เอ็ดไหมอืม คู่เอ็ดแล้ว ได้คู่เอ็ดโหเสียดายผมลุ้นให้มันเสมออยู่นะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเราก็อยู่กันในค่ายของ Evolution นะ บาสายฟ้า เหมือนเดิมแล้วเหมือนเคยวันนี้ก็เข้ามาพันห้าก็ลุ้นกันสำหรับทริคบาพารวยของเราจะ มีกำไรติดไม้ติดมือออกไปเท่าไหร่หรือว่าจะสลบสลายกันไป ฮะ หมายแรกก็จัดน้ำเงินไปก่อนเลยแล้วกันกดน้ำเงิน เป็นน้ำเงิน เม็ดโป่งเป็นแดงเม็ดทึบแล้วก็เป็นน้ำเงินที่ช่องขีดนะ สำหรับที่เขาไพ่ปกติมันก็เสี่ยงหน่อยแต่สำหรับสามช่องข้างล่างนี่ก็สวยนะ อ่ะ จั่วสิบ อุ้ยหกแต้ม และเขาแค่สี่แต่เขาติดตัวคูณ น่าจะไหวอยู่อ่ะ อืม ฮะ เปิดตัวมาดี แบบนี้ วันนี้ผมว่าน่าจะอ่านไม่ยากนะเขาไพ่ แล้วถ้าน้ำเงินมันไหลเหมือนแดงที่ผ่านมานะตรงเขาไพ่ปกตินะ คือสวยๆเลย คือทำกำไรได้แบบว่าสี่ห้าตาติดอะถ้ามันไหลเหมือนกันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนที่ผมเตือนที่ผมบอกอะว่า ทุกการเดิมพันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาหน้าเก้า โอ้โหหกแต้ม โอ้ ยังจั่วสองตามมาหกอีก นั่นแหละว่าทุกการเดิมพันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใช้สติในการเล่นกันทุกครั้งด้วยละกันสะกดคำว่าถอยและถอนให้เป็นเลยที่สำคัญนะ จะได้ไม่หัวร้อน เพราะบาร์เนี่ยคือมันต้องใจเย็นๆนะแบบเน้นดูเขาไพ่เช็คเขาไพ่ให้ดีให้ดูชัวร์เหมือนที่ผมบอกอะนะ เพราะบางทีมันก็ไม่วิ่งตามที่เราคิดนะมันไม่ออกตามที่เราคิดนะ แบบบางทีแบบ เขาไพ่ไหลยาวๆอย่างเงี้ยเราหยอดตามไป ตัดซะงั้นน่ะอะไรแบบเนี้ยก็ต้องดูดีๆอ่ะ ก็ต้องเผื่อใจไว้เจ็บมาเก้าม้วนเดียวจบ เพราะบางทีผมเล่นผมก็ไม่ทบตลอดนะก็มีหยอดบ้างทบบ้างนะตามจังหวะ ตามเขาไพ่นะก็คืออันไหนชัวร์ๆก็ ยัดบ้างอะไรบ้างแต่ก็ก็ต้องเผื่อใจไว้เจ็บอะนะ เพราะถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาคือแบบ ไม่มีโอกาสแก้ตัว ก็ต้องเช็คให้ดีเช็คให้ชัวร์ มา หน้าสิบ คู่สิบมา หูคู่หกเสียดาย แล้วห้าแล้วเขาจั่วโอ้จั่วแปดมา หืมสองหน้า นิ่มๆนะ ลากๆยาวๆเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆแต่มันก็ต้องตามอ่ะ ไม่ตามไม่ได้นะ เนี่ยอ่ะดูผม ผมตามแต่ผมก็ไม่เทก็ต้องเผื่อใจไว้เจ็บจริงๆอ่ะ เพราะบางทีมันมันไม่มันไม่ไหลขึ้นมานี่ฮาเลยนะ ตัวคูณแบบนี้ ก็ต้องมีลุ้นน่ะ หน้าเอ็ดโอ้โหเขาแปดแล้วดูเรายังเอ็ด โอ้ เรายังแต้มเดียวอยู่แล้วดู เขาจั่วแปดมาคือแบบไม่ต้องลุ้นเลย ฮะตามน้ำเงินต่อ ก็หยอดหยอดเผื่อใจไว้เหมือนเดิมกันพลาด กดน้ำเงินเป็นน้ำเงินเม็ดโป่งเป็นน้ำเงินเม็ดทึบแล้วก็เป็นแดงที่ช่องขีด ก็สวยอยู่นะเพราะที่ช่องโป่งคือ มันเข้าคู่พอดี คู่แดงคู่น้ำเงินมา หน้าเก้าหน้าสวยหวังว่าโอ้ เฮ้ยม้วนเดียวจบ อุ่นใจไปหน่อย และคือ ตัวคูณยังไม่โผล่เลยเนี่ย เพราะเล่นบาสายฟ้าไม่เจอตัวคูณแบบ คือเหมือนแบบ ไม่ได้อะไรอ่ะไปเล่นบาธรรมดาดีกว่าผมว่านะ กดแดงเป็นแดง เม็ดโป่งเป็นน้ำเงินเม็ดทึบเป็นน้ำเงินช่องขีด โอ้โหหน้าสวยอย่าเออ โอ้โห จั่วสามมาให้ช้ำใจ โอ้โหโคตรบาปเลยจั่วสี่มาให้หน่อยก็ไม่ได้แบบ เสมอก็ยังดีอ่ะมา ต้องตามแล้วจังหวะนี้กดน้ำเงิน เป็นน้ำเงินเม็ด เอ้ยเป็นแดงเม็ดโป่งเป็นแดงเม็ดทึบแล้วก็เป็นน้ำเงินที่ช่องขีดนะ ส่วนช่องขีดนี่สวยๆเลยแล้วช่องปกติก็ สวยนะ ผมมองว่าสวยนะมัน มันต้องวิ่งขึ้นมาเหมือนกันน่ะ มาหน้าหก ขอยืนหกอุ้ยแล้วแปดแปดติดตัวคูณคูณแปด วู้ฮู้วู้ฮู้คูณแปดจังหวะนี้แหละ ตัวคูณที่รอคอยโอ้โหกว่าจะมา มาก็ต้องตามแหละ คู่เสมอ มา ถ้าถามว่าทำไมผมไม่หยอดน้ำเงินตามก็เพราะว่า มันคูณแปดแล้วอะแล้วอย่างช่วงรอยต่อเนี่ยเม็ดสามขึ้นเม็ดสี่เนี่ยมันน่ากลัวมา หน้าเจ็ด หืมติดตัวคูณด้วย เอ็ดไหมอืม คูเอ็ดแล้ว และคูเอ็ดโหเสียดายผมลุ้นให้มันเสมออยู่นะ มันไม่เสมอ แล้วมันไหลขึ้นจริงแล้วติดตัวคูณด้วย มาเดี๋ยวลองดูว่าตานี้มันจะวิ่งน้ำเงินไหม แต่ผมขออนุญาตไม่ไปต่อนะเพราะว่าเราเข้ามาแค่พันห้า ตอนนี้ สิบห้าเค แล้วอะ เพราะฉะนั้นเราก็สะกดคำว่าถอยและถอนให้เป็นนะ จริงๆ ก็นั่นแหละค่อย เอาไว้ ว่ากันใหม่ วันหน้าดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับและดูดิมันตัดจริงๆนะ ถ้าตามนะจบ